สวัสดีครับ ผมบิ๊กพงษ์ระพี พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาคุยเหรียญที่สุดร้อนแรง ซึ่งแย่งพื้นที่ข่าวไปทั่วโลก แม้กระทั่งเซเลบดังๆ ทั้งสายบันเทิง กีฬา ธุรกิจ ลงทุน รวมไปถึงชาวบ้านก็ยังเข้ามาร่วมแจมด้วย เหรียญที่ว่านี้ก็คือ Shiba Inu หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าชิป ที่อยากจะชวนคุยชวนคิด ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะมาเชียร์ราคาให้มูล หรือให้เข้าไปซื้อ แต่ผมอยากจะมาถอดรหัสมูลค่า และก็ขุดสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเหรียญชิบะมากกว่าครับ เพราะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจ และสามารถนำเอาไปเป็นบทเรียนที่ดีในการเทรด crypto ได้ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอกำลังใจจากผู้ฟังทุกท่าน เพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อปันความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนคนอื่นนะครับ ขอบคุณครับ ผมเริ่มต้นจะให้ดูคะแนนการประเมินมูลค่าของเหรียญนี้ก่อน โดยใช้ three quarter model ในการถอดรหัสมูลค่านะครับ เหรียญนี้ได้ Q score อยู่ที่ ยี่สิบ เต็ม สี่สิบ โดยได้มาจาก Demand แปด คะแนน Scarcity สอง คะแนน Trust สาม คะแนน และ Market Maker เจ็ด คะแนน สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักยังไม่เข้าใจคอนเซปต์การใช้โมเดลนี้ ผมทำคลิปแยกอธิบายโมเดลนี้อย่างละเอียดเอาไว้แล้ว ให้คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ ทีนี้ผมอยากจะไปเริ่มโดยให้ทุกคนทำความเข้าใจตัวเหรียญชิบะก่อน ซึ่งถ้าจะให้ดีผมคิดว่าน่าจะเปรียบเทียบกับเหรียญหมารุ่นพี่ยอดฮิตอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Dogecoin ว่ามันเหมือนหรือต่างกันอย่างไร โอเคเรามาดูกันนะครับ ตัว Dogecoin นั้นน่ะเกิดมาจากการที่มี dev สองคนนะครับ ต้องการทำเหรียญล้อเลียน Bitcoin หรือเราเรียกกันว่า meme โดยไปเอาโค้ดจาก Lucky Coin มาดัดแปลงปรับนู่นแต่งนี่ แล้วก็สร้าง chain ตัวเองขึ้นมา แล้วก็ใช้ Consensus Mechanism เป็น Proof of Work เหมือนกับ Bitcoin เลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวพารามิเตอร์ปรับแต่งก็ทำให้มันง่ายขึ้น เนื่องจากมันเป็นเหรียญล้อเลียนก็เลยใส่พารามิเตอร์ไม่ได้โหดมากนะครับ แล้วก็หลายอย่างก็ทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่ Bitcoin มี เอายกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้า Bitcoin มีเหรียญจำกัดที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ Dogecoin ก็ปั๊มเหรียญเข้าระบบเป็นแสนล้านเหรียญ แล้วก็มีผลิตออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยการขุดแบบ Proof of Work ส่วนโลโก้ก็เอามีมหมาน่ารักน่ารักอย่างหมาชิบะเป็นโลโก้อะไรทำนองนี้นะครับ ด้วยโครงสร้างแบบนี้ทำให้ Dogecoin มีสถานะเป็น coin จริงๆของระบบ เพราะว่ามี chain เป็นของตัวเอง ก็เปรียบเสมือนมีอาณาจักรเป็นของตัวเองอะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดู Shiba Inu บ้าง เหรียญนี้เขาว่ามันเป็นเหรียญล้อเลียนของเหรียญล้อเลียนอีกทีหนึ่ง คือ Meme of Meme คือ ผู้สร้างเขาไม่ได้ทำ chain ของตัวเอง แต่ว่าไปสร้างอยู่บน chain Ethereum ซึ่งถือว่าเป็น D Application ตัวหนึ่ง รันอยู่บน Smart Contract แน่นอนที่สุดนะครับ ใช้ฟังก์ชัน อี อาร์ ซี ยี่สิบ ดังนั้นเหรียญที่สร้างขึ้นมาก็มีสถานะเป็นแค่โทเค็นเท่านั้น ไม่ใช่ coin นะครับ เพราะว่า coin ของ chain ก็คือ Ether ซึ่งอยู่บน chain Ethereum นะครับ แล้วก็ตัว Consensus Mechanism ก็ใช้ของ Ethereum ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็น Proof of Work อยู่ เห็นไหมครับว่าชิบะนั้นเป็นแค่โทเค็นส่วน Dogecoin เป็น coin ของ chain ถ้าพูดถึงในแง่ของสถานะของเหรียญแล้ว coin จะมีสถานะที่ดีกว่า เพราะว่ามีอาณาจักรเป็นของตัวเอง แต่ว่าเขาจะต้องสร้าง node ขึ้นมาเป็นระบบ ส่วนชิบะนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่เขียนโค้ดใน Smart Contract แค่นั้นเอง ก็สามารถเป็นโทเค็นได้แล้ว ถึงตรงนี้ใครที่พอรู้เรื่อง Smart Contract มาบ้าง ก็จะรู้ว่าการสร้างโทเค็นบน อี อาร์ ซี ยี่สิบ นั้นง่ายมาก ตอนนี้มีเครื่องมือเยอะแยะเลยนะครับ แค่ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็ทำได้แล้ว ส่วนจะเอากี่เหรียญก็กรอกตัวเลขลงไปแค่นั้นเอง ความยากจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเทคนิค แต่มันเป็นเรื่องการทำให้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกต่างหาก อันนี้ถือว่าโคตรยากเลย แต่ว่าชิบะทำได้ครับ นับเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งเลยนะครับ เอาละมาดูกันต่อ ผมอยากจะเริ่มถอดรหัสมูลค่าโดยดูที่ตารางสี่ช่องกันก่อนเลย เราไปเริ่มที่ช่องแรกกันก่อนเลยนะครับ Scarcity Scarcity เป็นเรื่องของ supply ของเหรียญที่จะเน้นในเรื่องของคุณสมบัติความหายาก จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปบอกว่า Dogecoin นั้นปั๊มเหรียญออกมามากมายมหาศาลเป็นแสนล้านเหรียญ แต่ว่าพอเจอเหรียญชิบะเข้าไปเนี่ย ผมว่า Dogecoin นั้นเด็กๆเลย เพราะว่าคนสร้างเหรียญชิบะเขาปั๊มเหรียญออกมา หนึ่งพัน ล้านล้านเหรียญ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งพัน ล้านล้านเหรียญ ถ้าเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์ก็จะได้หนึ่งคูณสิบ ยกกำลัง สิบห้า เรียกได้ว่าครองอันดับหนึ่งของจำนวนเหรียญที่มีอยู่ใน Market Cap นะครับ พอเห็นการปั๊มเหรียญออกมาแล้วเนี่ยแว็บแรกเนี่ยผมอยากจะให้คะแนนช่องนี้เป็นศูนย์ไปเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ เรื่องที่ว่านี้ก็คือชิบะมีนโยบายที่ลดความเฟ้อของเหรียญทั้งที่ตั้งใจและก็ไม่ตั้งใจ คือเมื่อผู้สร้างปั๊มเหรียญออกมาแล้ว หนึ่งพัน ล้านล้านเหรียญ เขาได้โอนเหรียญครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะครับ ไปให้กับศาสดาของเขา นั่นก็คือ Vitalik Buterin เจ้าของเชน Ethereum นั่นเอง คือตานี่ได้รับก็ผมคิดว่าตกใจนะครับว่าใครก็ไม่รู้โอนเหรียญอะไรมา ก็คงคิดอยู่สักพักหนึ่งว่าจะตัดสินใจจัดการกับเหรียญนี้อย่างไรดี แล้วก็พอคิดได้นะครับ สิ่งที่ Vitalik ทำก็คือแบ่งเหรียญออกมาเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยก็โอนไปให้กับโครงการสู้โควิดของอินเดีย ก็เป็นจำนวนเงินที่มากพอสมควรนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เยอะมากนะครับ วิทลิกแกโอนเหรียญนี้เอาไปเผาทิ้ง ดังนั้นนะครับ เหรียญชิบะที่ผลิตออกมาก็ลดลงไปทันที สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ supply ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นกระแสข่าวไปทั่วโลก เรียกได้ว่าชิบะชิงพื้นที่สื่อ ผมว่าหลายวันเลย และทุกคนต่างก็พูดถึงประเด็นนี้ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าวิทลิกเผาเหรียญจริงๆ ตรงนี้แหละครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วว่าทุกคนสามารถตรวจสอบธุรกรรมต่างๆได้บนบล็อกเชนด้วยตัวเอง และนี่คือความโปร่งใสที่ระบบไหนก็ให้ไม่ได้ เนื่องจากเหรียญนี้เป็นโทเค็นบนเชน Ethereum วิธีการเช็คก็เข้าไปที่ etherscan dot io แล้วก็ค้นคำว่า Shiba Inu เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับ เริ่มแรกก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา เข้าไปที่เว็บ etherscan dot io แล้วก็ search คำว่า Shiba Inu เลือกเหรียญ จากนั้นให้ดูนะครับ เข้าไปที่แท็บ Holders ซึ่งตรงนี้มันเป็นการเรียงลำดับกระเป๋าที่มีเหรียญเยอะที่สุดไล่ลงมานะครับ เราจะเห็นว่ากระเป๋าใบแรกมีชื่อว่า Black Hole ซึ่งเป็นกระเป๋าที่ Vitalik โอนเหรียญเข้ามาสู่หลุมดำตรงนี้ แล้วให้ดูตัวเลขตรงนี้นะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ตรงนี้หมายถึงจำนวนเหรียญเมื่อเทียบกับ total supply แล้วก็ไล่ลงมานะครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋ารองลงมาเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าจำนวนเหรียญเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่พอรู้ก็จะเป็นกระดานเทรด ซึ่งพวกนี้ก็ทำหน้าที่เก็บเหรียญของคนที่เทรดในกระดานนั่นเอง นั่นก็คือเหรียญของรายย่อย เรื่องถัดมาที่น่าสนใจก็คือ มีคนบอกข่าวว่าคนสร้างเหรียญชิบะปั๊มเหรียญออกมาเพิ่ม ความเป็นจริงคือไม่มีนะครับ เหรียญได้ถูกผลิตออกมา หนึ่งพัน ล้านล้านเหรียญตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว จบงานไปแล้ว ไม่มีผลิตเพิ่ม คำถามมีอยู่ว่าแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามันเป็นอย่างนั้น คำตอบก็คือให้ไปเช็คที่ Smart Contract เองได้เลยนะครับ ที่แท็บ Contract แล้วให้ดู Total Supply หรือดูที่หัวข้อ Max Total Supply ก็ได้นะครับ ตามนั้นเลย แล้วใครที่อยากจะแกะโค้ดโดยตรง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เอง ถัดมาถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวเลขของ Max Total Supply มันไม่ได้เป็นตัวเลขกลมๆ หนึ่งพัน ล้านล้านเหรียญ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คำตอบก็เพราะว่านโยบายเผาเหรียญของชิบะนั่นเอง ทุกธุรกรรมของเหรียญชิบะที่เกิดขึ้นในชิบะ Ecosystem จะมีการเอาเหรียญชิบะไปเผาทิ้งเรื่อยๆ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้เองจาก Etherscan นะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกก็มีคนทำเว็บรายงานผลของการเผาเหรียญชิบะด้วย ทำให้เราดูได้ง่ายขึ้น ลองเข้าไปดูเว็บที่ชื่อว่า shibburn dot com นะครับ แล้วก็ในเว็บก็จะมีลิงก์ไปที่ Etherscan เพื่อให้เราตรวจสอบจาก Etherscan ได้โดยตรงด้วย และเมื่อมาดูนโยบายการบริหารเหรียญของชิบะแล้ว ผมว่ามันน่าสนใจนะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่ามันน่าสนใจอย่างไร คือ หนึ่ง เมื่อมิ้นเหรียญออกมาอย่างมากมายมหาศาลแล้ว เขาก็โอนไปให้วิชลิกเรียกกระแส แล้วก็โดนวิชลิก burn ทิ้งไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อ สอง นะครับ เหรียญชิบะมี Max Supply ไม่มีการผลิตเหรียญออกมาเพิ่ม ไม่มีการขุดแบบ Proof of Work ไม่มีการ Stake แบบ Proof of Stake เพราะว่ามันเป็นโทเค็นนะครับ ซึ่งต่างจาก Dogecoin ที่มีการผลิตเหรียญออกมาจากการขุดได้ตลอด และก็ไม่จำกัด ข้อ สาม นะครับ มันมีการเผาเหรียญทิ้งโดยมาจากธุรกรรมต่างๆใน Shiba Ecosystem โอเค ตรงนี้มันช่วยโปรโมท DeFi นะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยลด supply ของเหรียญออกไปได้จริงๆ ตอนต้นที่ผมคิดในใจนะครับ ผมจะให้คะแนนเป็นศูนย์ แต่ว่าพอมาดูนโยบายเหรียญแล้วเนี่ย ผมก็จะให้คะแนนเพิ่มนะครับ โดยผมจะให้คะแนนที่ สอง คะแนนครับ ช่องถัดไป Trust Trust หมายถึงคุณสมบัติประโยชน์ใช้สอย ความน่าเชื่อถือ และคุณค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ ผู้สร้างเหรียญชิบะ เขาใช้นามแฝงว่าเรียวชิ เขาไม่แสดงตัวตนออกมา เขารวมกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน เพื่อมาทดลองสร้างเหรียญที่มีความเป็น Decentralized อย่างสมบูรณ์แบบ โดยดูแลด้วยชุมชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วคุ้นๆไหมครับ เขาประกาศว่าเหรียญนี้คือ Decentralized Meme Token ประกาศไว้ที่หน้าเว็บเลย และก็บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นการทดลองให้ชุมชนดูแล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งตัว Paper นะครับ เขาตั้งชื่อว่า Wolf Paper แทนที่จะเป็น White Paper เพื่อให้ทุกอย่างมันจะดูเป็นธีมหมาทั้งหมดนะครับ คำว่า Wolf มันหมายถึงเสียงเห่า คือนอกจากชุมชนจะเป็นคนรันแล้วนะครับ ตัวโปรเจกต์ที่พัฒนาก็มาจาก Decentralized Team เช่นเดียวกัน และเขาก็มีความเชื่อว่ามันดีกว่า Centralized Team ตัวเรียวชินะครับ ได้ตัดสินใจสร้างโปรเจกต์นี้บนเชน Ethereum เพราะเขาคิดว่ามันเป็นเชนที่มีความ Decentralized มากกว่าเชนอื่นๆ ด้วยเหตุนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วพวกเขาถึงโอนเหรียญครึ่งหนึ่งไปให้กับวิทลิกผู้สร้าง Ethereum นั่นเอง ตรงนี้คือเหตุผลนะครับ ผมเองนั่งลองอ่าน paper ของเขานะครับ เขาก็ไม่ได้บอกว่าตัวเหรียญชิบะเนี่ยเอาไว้ทำประโยชน์อะไร แต่พูดถึงการสร้าง Shiba Swap ซึ่งเป็น Decentralized Ecosystem ที่ดีที่สุดในความคิดเขานะครับ แล้วก็มีการสร้างโทเค็นเพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโทเค็นชื่อ Leash Bone ซึ่งตรงนี้เริ่มมีรายละเอียดเยอะแล้วนะครับ ผมจะไม่เจาะลงไป เพราะว่ามันจะทำให้คลิปยาวเกินไป กลับมาที่ช่อง Trust กันต่อ สรุปแล้วชิบะเป็นแค่มีมโทเค็นตัวหนึ่งเท่านั้น แล้วก็เป็นส่วนประกอบของโปรเจกต์ Shiba Swap คำถามมีอยู่ว่าแล้วเราจะมองคุณค่าประโยชน์ใช้สอยมันอย่างไรดี คืออาจจะมีเซเลบหรือยูทูบเบอร์บางคนนะครับ ก็บอกว่ามันเป็นมีมของมีม เป็นเหรียญล้อเลียนของเหรียญล้อเลียนอีกทีนึงนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมมีมุมมองต่อชิบะที่ต่างไปนะครับ ผมว่ามันทำหน้าที่คล้ายกับเป็นของสะสม เหมือนกับสแตมป์คือตราบใดที่มีคนยังชมชอบอยู่เยอะๆ มันก็มีคุณค่า เพราะฉะนั้นงานของมันได้จบไปแล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับความนิยมในตัวเหรียญเท่านั้น คือจริงๆถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่ามีร้านอาหารรับจ่ายเงินด้วยเหรียญชิบะ หรือมีข่าวลือว่าเทสลารับชำระเงินด้วยเหรียญนี้ด้วย แต่ว่าด้วยความเป็นโทเค็นบน อี อาร์ ซี ยี่สิบ การทำหน้าที่เป็นสกุลเงินในการจ่าย ผมคิดว่ามันคงไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับเหรียญอื่นๆนะครับ ลองคิดถึงค่าแก๊สของ Ethereum มันก็ยังแพงและก็ช้า ดังนั้นมันจะต้องมีการเซตเงื่อนไขพอสมควรในการรับจ่าย เช่นอยู่ในกระเป๋ากระดานเทรดเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันคงไม่ง่ายในการให้ทุกคนมีสภาพแวดล้อมในการถือ crypto แบบเดียวกัน ดังนั้นคะแนนในข้อนี้ผมให้แค่สามครับ ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นของสะสม ช่องถัดไป Demand Demand เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่แต่มีอำนาจน้อย อันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ ผู้สร้างพยายามสร้างเหรียญที่ดูแลโดยชุมชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เรียกเหล่าสาวกเหรียญชิบะว่า Shib Army คือในตัว paper เขาได้พูดถึงพลังของชุมชนคนตัวเล็กนะ ที่สามารถรวมตัวกันสู้กับคนส่วนน้อยตัวใหญ่ได้ และก็ได้ยกเคสของหุ้น GameStop ที่รวมพลังกันจาก Reddit ซึ่งเป็นกระดานข่าวคล้ายๆกับพันทิปนะครับ แล้วก็ไปไล่ราคาจนชนะกองทุนได้ ทำให้เกิดภาวะ short squeeze ขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นก็ทำให้พวกกองทุนที่ short หุ้นไว้เจ๊งกันไปเป็นแถบเลยนะครับ สิ่งที่น่ามหัศจรรย์สำหรับเหรียญนี้ก็คือเหล่าสาวกกองทัพชิบะที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และก็มีความรักมีความศรัทธาในตัวเหรียญ และแน่นอนที่สุดนะครับ อุดมการณ์ในเรื่องของ Decentralized ก็เรื่องหนึ่ง แต่การที่พวกเขาได้เหรียญที่มีราคาต่ำมากๆ และพวกเขาก็มีความหวังนะครับว่าเหรียญนั้นจะขยับราคาสูงขึ้น แล้วก็จะพาทุกคนมูลรวยไปตามๆกัน สรุปแล้วการเก็งกำไรก็ยังเป็นหัวใจหลักอยู่ดีนะครับ และพอราคาเหรียญขยับขึ้นมาที เนื่องจากหน่วยเป็นทศนิยมหลายตำแหน่งมาก มันทำให้ผลตอบแทนกลับคนที่ถือเหรียญก่อนหน้านี้ เติบโตไม่ใช่หลายร้อยหลายพันเท่านะครับ บางคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเท่าก็มี และมันก็มีข่าวออกมาเป็นระยะว่าเกิดเศรษฐีใหม่จากแค่ทดลองซื้อแบบขำๆนะครับ โยนเงินเข้าไปซื้อ แล้วก็เก็บไว้โดยไม่ได้ไปสนใจราคาขึ้นลง เวลาผ่านไปไม่นานนะครับ ประมาณสักปีหนึ่งแล้วกันเนี่ยมูลค่าของสิ่งที่ถือไว้เนี่ยสามารถทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีพันล้านได้ และเรื่องทำนองนี้เองมันทำให้ชิบะสามารถแย่งพื้นที่ข่าวมาได้เยอะ แล้วก็ทุกวันนะครับ คนก็นิยมชมชอบกันมาก จากข่าวพวกนี้นะครับ ยิ่งทำให้เหล่าสาวกเพิ่มเข้ามาอย่างทวีคูณ คนเก่าก็ยังมีความหวังที่จะถือเหรียญต่อไป ราคาก็เลยมีแต่ค่อยๆขยับขึ้น ซึ่งตรงนี้คงไม่ต่างอะไรกับเคสของ GameStop นั่นเอง แต่ว่าช่วงนี้ก็มีราคาเหวี่ยงนะครับ เนื่องจากมีบางคนที่ถือเหรียญเยอะๆ อาจจะเทขายทำกำไรออกมาบ้าง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เหรียญนี้ก็แย่งชิงพื้นที่ข่าวมาได้ค่อนข้างเยอะ คนส่วนใหญ่ที่ได้ยินได้สัมผัสได้รู้เรื่องครั้งแรกก็นิยมชมชอบนะครับ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ของเหรียญที่ดูน่ารัก แล้วก็ความรู้สึกนะครับว่าคนจ่ายไม่กี่เหรียญแต่ได้เหรียญชิบะมาเป็นแสนเป็นล้านเหรียญ มันก็เลยได้ฟีลว่าเฮ้ยฉันได้เหรียญถูก แต่ว่าสื่อแล้วก็คนเล่นเหรียญอื่นๆก็มักจะมาแซะว่ามันเป็นเหรียญกาวนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการเติบโตของกองทัพชิบะได้ แล้วเท่าที่ผมเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทิ้งเหรียญกันเท่าไหร่ ดังนั้นช่องนี้นะครับในส่วนของ demand ผมให้คะแนนที่ แปด คะแนนครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ Market Maker Market Maker คือคนส่วนน้อยที่มีอำนาจใหญ่ที่จะกำหนดราคาของสินทรัพย์ ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เหรียญนี้เป็นที่สนใจในวงกว้าง ก็คือตัว Market Maker อย่าง Elon Musk ที่มักจะทวีตข้อความนะครับที่เกี่ยวข้องกับหมาชิบะ ทั้งข้อความทั้งภาพแล้วก็บ่อยมาก ซึ่งคนตามแกก็เป็นล้านนะครับ ก็ไปตีความว่าเฮ้ยจริงๆสิ่งที่ Elon Musk ทวีตเนี่ยมันหมายถึง Dogecoin หรือมันหมายถึงชิบะกันแน่ แต่ก็ไม่รู้นะครับ ความคลุมเครือหรือความตั้งใจของ Elon Musk ก็ทำให้เหรียญนี้มีพื้นที่สื่อมากกว่าเหรียญใดๆ ใครๆก็ลงข่าวนะครับ ใครๆก็พูดถึง และการที่วิชลิกหลังจากรับเหรียญชิบะแล้วเผาเหรียญทิ้ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็บริจาคไป มันก็เลยกลายเป็น story ที่เรียกความสนใจเข้าไปอีก แต่สิ่งที่เป็นตัวส่งราคาที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือกระดานเทรด ตัวกระดานเทรดเองเขาก็อยากได้ list เหรียญดังนะครับ คนสนใจเยอะ เพราะว่ามันจะเกิด volume การเทรดที่สูง กำไรดีแน่นอน และนี่คือผลประโยชน์เกื้อกูลทั้งสองฝ่ายครับ และการมี story ที่แปลก สนุก น่ารักของเหรียญ และพลังของสาวก ทำให้สื่อมีเนื้อหาที่เอาไปเล่นทำคอนเทนต์กันต่อไป เรียกได้ว่ามีข่าวเกือบทุกวัน ดังนั้นในช่องนี้ผมถือว่า Market Maker ทำได้ดี ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ด ด้วยกันครับ เอาละมาถึงบทสรุปกันแล้ว เราถอดรหัสเหรียญชิบะ แล้วเราเรียนรู้อะไรบ้าง ผมจะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆนะครับ แล้วอยากให้ทุกคนลองคิดตาม คือข้อที่หนึ่ง เรารู้แล้วว่า coin กับโทเค็นต่างกันอย่างไร เหรียญชิบะเป็นโทเค็น ส่วนโดจคอยเป็น coin โอเคนะ แต่โดยศักดิ์ศรีแล้วเนี่ยผมว่า coin มีศักดิ์สูงกว่าโทเค็น แต่ว่าราคาและความนิยมของโทเค็นอาจจะเหนือกว่า coin ก็เป็นไปได้ ข้อสอง ในเรื่องของการเช็คความโปร่งใสของธุรกรรมที่เกิด เราสามารถเช็คได้เองเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ถ้าเขาบอกว่าเขาเผาเหรียญ ก็ต้องดูได้ว่าเผาจริงไม่ได้โกหก ดังนั้นเราต้องรู้จักการใช้เครื่องมือ อ่านข้อมูลให้ออก มันจะมีประโยชน์มาก ต้องลองกันนะครับ ข้อสาม การแย่งชิงพื้นที่ข่าวของชิบะ ผมว่าน่าสนใจ ด้วยบุคลิกของเหรียญ อินฟลูเอนเซอร์ที่เล่นด้วย story ที่กินใจ แล้วก็มันมีคนทำกำไรได้เยอะจริง คือเรื่องราวเหล่านี้ ผมว่ามันโดดเด่นกว่าโทเค็นตัวอื่นๆในตลาดมากมาย ทำให้กลุ่มสาวกเข้ามาซื้อเยอะมากกว่าขาย และก็ไม่ต้องแปลกใจว่ามันสามารถดันราคาขึ้นได้ตลอดอย่างน่าอัศจรรย์ใจ คือตอนนี้ผมมองเหรียญชิบะคล้ายกับเป็นของสะสม เช่นสแตมป์คุณค่าของมันอยู่ที่คนนิยมชมชอบ แน่นอนที่สุดนะครับ คนชอบเยอะ ราคาก็พุ่งขึ้นเป็นธรรมดา แต่ในทางกลับกัน ถ้าวันหนึ่งคนเลิกนิยม ทุกอย่างก็จบ ดังนั้นใครที่คิดจะเข้าเหรียญนี้ ถามว่าเข้าได้ไหม เข้าได้ครับ แต่ให้มองเป็นของสะสม คุณต้องอ่านความนิยมให้ออก ถ้าอ่านได้ขาด ถือได้ถึง ผมว่าได้กำไร และกำไรเยอะด้วย แต่ว่าถ้าออกช้า ก็ต้องจ่ายรอบวงเช่นกัน ส่วนใครที่ยังไม่กล้านะครับ ก็ลองเจียดเงินเล็กๆ ที่สามารถที่จะทิ้งได้ ลองแหย่เข้าไปดู เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับ มาถึงข้อสี่นะครับ เหรียญชิบะมี Max Supply อยู่ ไม่มีการผลิตเหรียญเพิ่ม เราสามารถตรวจสอบได้เองจากโค้ดใน Smart Contract ดังนั้นถ้าเราพอที่จะอ่านโค้ดได้บ้าง ผมว่ามันเป็นประโยชน์ในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆในโลก crypto ข้อห้านะครับ มูลค่าและราคาไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ราคาอาจจะเกินมูลค่าไปมากจากการเข้ามาเก็งกำไรของกลุ่มคน ก็ให้พิจารณาตรงนี้ให้ดีนะครับ ว่าตอนนั้นมันมีการเก็งกำไรเกินไปหรือเปล่า ข้อที่หกนะครับ ไม่มีสินทรัพย์ใดในโลกนี้ที่ไม่มีการเก็งกำไรนะ ไม่มี จริงๆแล้วการเก็งกำไรก็มีข้อดีอยู่นะ เพราะว่ามันช่วยให้เกิดสภาพคล่อง มันช่วยให้ตลาดมีชีวิต เพียงแต่ว่าการเก็งกำไรมากเกินไป มันก็สามารถทำให้ตลาดพังได้เช่นเดียวกัน ผมยกตัวอย่างนะครับ คลาสสิกเลย คือการเก็งกำไรหัวทิวลิปในปี หนึ่งหกสามหก ที่เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าฟองสบู่ดอกทิวลิป จริงๆแล้วเนี่ยตัวดอกทิวลิปมันมีมูลค่าพื้นฐานของตัวมันเองอยู่ เพียงแต่ว่ามีคนแห่เข้ามาเก็งกำไรเกินขอบเขต การกลัวตกรถของคนก็ดันราคาเกินกว่าที่มันควรจะเป็นไปมากๆมากๆ คือคนที่เข้าต้นน้ำแน่นอนที่สุดนะครับ มีกลุ่มหนึ่งได้กำไรอยู่จริง ส่วนคนที่เข้าช้าแล้วติดอยู่บนดอย นั่นแหละครับ ความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าต้นน้ำทำเงินจากคนที่ติดดอยนั่นเอง เอาละ นี่คือบทสรุปทั้งหมดกับการถอดรหัสมูลค่าครั้งนี้นะครับ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร แชร์กันมาให้อ่านกันหน่อยนะครับ คอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลย ส่วนสาวกชิบะเห็นการวิเคราะห์แล้วอย่าเพิ่งเซ็งนะครับ เพราะเห็นได้คะแนนน้อย ตัวผมเองพยายามมองจากมุมมองที่เป็นกลางที่สุด และก็ไม่กาวนะครับ ผมพยายามจะพูดตามเนื้อผ้าตามความคิดเห็นจริงๆ โดยเฉพาะการมองว่ามันคล้ายกับเป็นของสะสม ซึ่งจริงๆแล้วของสะสมมันมีคุณค่าและมันมีมูลค่าของมันอยู่ จากความนิยมชมชอบของผู้คนจำนวนมาก ตรงนี้ก็ฝากกันไปคิดนะครับ แล้วก็ท้ายสุดนี้นะครับ ใครอยากเข้ามาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้โลก crypto ไปด้วยกัน ก็ให้คลิกลิงก์จอยมาตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ